สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวครับ เฮ็ดนาสมัยใหม่ครับ ใช้แรงงานเครื่องจักรอย่างเดียว เกี่ยวอยู่นี่คือรถ DC 60 ครับ คูโบต้า DC 60 ใช้งาน นี่ครับเจ้าของรถ เพิ่นกำลังกลนคันแทอยู่ครับ เพิ่นสิเอารถข้ามมานี่ล่ะ พ่อใหญ่นี่ขยันนะครับ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็เกี่ยวหญ้าให้งัวครับ สวยมาเนี่ยเพิ่นก็เกี่ยวข้าวบัดนี้
ใครยังว่างอยากเอาแนวรีบเด้อ บอกก่อน
เดี๋ยวเพิ่นยังว่าง ว่างอยู่ครับ อยากได้เมียอีกจักผู้คนอยู่
ยังว่างอยู่
<laughs> ช่างครับ อันนี้ข้าวแดงครับ บ่ทันได้พอเกี่ยว คือสิได้เกี่ยวรุ่นหมู่แล้วครับ อันนี้ แต่ว่าก็ฮวงดีอยู่ครับ แต่แปลงนั้นเทิงข้าวเทิงหญ้าครับ นี่ครับ คนมาเกี่ยวข้าวอยู่ในฮ่มนี่
พวกมันไม่กินนะตัดไปอ่ะ ให้เขาเลือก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 ตัวที่ว่างัวกินเสร็จแล้วก็มาไล่ตัดเอาใหม่ ว่าวัวออกหมดแล้วนะตอน
บ่มีดอก ตองสิหลายแท้
หมดแล้ว
หญ้าก็มีครับฟังพุ่น
ข้างล่างก็ได้ตอนน้ำเหลือออกอยู่ เที่ยงแล้วป่ะ
ได้แล้ว ป้าเกี่ยวเขา ร้อยแต่เขาห่มครับพ่อใหญ่นี่ น้องสาก็มีครับ แต่ว่าปลาจักสิมีบ่มี เล่นน้ำบ่
ปลาฟรีครับ ใครมาเอาก็ได้บ่อเนี้ย แต่ถ้าติดคุกก็อย่ามาโทษกันเด้อ
ปลาฟรี กินข้าวฟรีคือกัน
ก็บ่ฟรีกินข้าวก็ต้อง
เลยบ่ เที่ยวสองครับ ยาวเลย ยาวเลย ครับ เดี๋ยวหกๆ เนี่ย กุญแจน้ำยา กับข้อหมูย่างครับ แนวกินเที่ยง มื้อนี้คุณหมอก็มาครับ เพิ่นกำลังตื่นเด้อนี่ นี่ครับ คนสวยเพิ่นกำลังมา สวยสวยมื้อนี้ จนสิบ่ายโมงอ่ะนี่ นี่ลูกสาวครับ เล่นโทรศัพท์เบิดมื้อละผู้นี้ <laughs> ยิ้มนะ
ไปใส่น้ำหงไว้เฉยบ่
เนี่ย คือวิ่งรถเปล่ามา มาเติม มันลงไปเปิดก็ได้นะ
เปิดไปหันก็ได้
ล้อสิหลุดแล้วครับบัดนี้ เกิดปัญหาแล้ว แล้วเวียกบ่ดอกมื้อนี้
น่ะ เห็นไหม มันต้องอย่างนี้เลยทุย
ช่างกำลังตรวจอยู่ครับ
รถกูนะ เดี๋ยวต้นไม้เป็นชิ้นๆ เลย เฮ้ย
เออ ปล่อยมันดังละ
เนี่ย เกี่ยวหรือบ่ดังเนี่ย
จะดังได้ไง คนตะโกนใส่ยังไม่ได้ยินกันเลย รถเกี่ยวว่าเบาที่ไหน
ตกมาเลยดูโก้
ไปใส่
เกี่ยวลงมา
ทำพอได้อยู่ได้กินนี่เอา
แค่นี้ก็พอแล้ว
เออ